สวัสดีครับ มาว่างๆก็ไป Little Norwegian Wood ได้นะครับ กับผมโจเอนโซแล้วก็เพื่อนๆอีกเยอะเลยครับ
พบกับผมได้นะครับที่งาน A Little Norwegian Wood นะครับที่ปายวันที่ 21 ธันวานะครับ แล้วก็มีศิลปินอีกมากมายครับ
สวัสดีครับพวกเรา ชูสวนและของเพื่อน วันที่ 21 ธันวาคมนี้นะ เราจะไปเล่นในงาน A Little Norwegian Wood Laughing Free ที่
ที่บ้านกะทิสดอำเภอปายนะครับ ไปเจอกันได้กับพวกเรา สนุกแน่
ครับ
สวัสดีครับ รีแคปนะครับ ก็ วันที่ 21 ธันวาคม 2556 เอามีเล่นที่งานA Little Norwegian Wood Laughing Free นะครับ ที่บ้านกะทิสดรีสอร์ทครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นบรรยากาศแบบอะคูสติกแบบชิลๆแบบ กินลมห่มฟ้ากันไป ก็สนุกสนาน ได้แน่นอนมีมากมายศิลปิน จากเชียงใหม่แล้วก็ศิลปินชื่อดังหลายๆท่าน นะครับ เราเจอกันครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานาบลีนนะครับ วันที่ 21 ธันวานะครับ พวกเราอยากจะเชิญชวนทุกท่านไปร่วมงาน
A Little Norwegian Wood Laughing Free
นะครับผมที่ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ในวันนั้นก็จะมีศิลปินหลาย ๆ ท่านนะครับ ไปเล่นเขาเรียกอะไรอะคูสติก
อะคูสติกแบบ อากาศเย็น ดาวเต็มฟ้า
ครับ
ปลาเต็มด้วยน้ำ
ครับ
ปอดเต็มด้วย อากาศเย็นๆครับ
ครับผมวันนั้นเราไปเจอกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายไปรษณีย์ครับผม
บอยชูสวนครับ
ครับ ยังไงวันที่ 21 ธันวานี้นะครับ ไปพบกันที่บ้านที่สด เมืองปายนะครับ แม่ฮ่องสอน
งาน A Little Norwegian Wood Laughing Free นะสนุกด้วยกันครับ 21 นี้ครับ
ได้ข่าวไว้ว่าเข้าฟรีนะครับ
เข้าฟรีฮะ
แต่อย่าลืมไปเลี้ยงเหล้าผมนะ
สวัสดีครับ พวกเราคูเมือง หนาวแล้วนะครับ ก็ไปเที่ยวปายกันวันที่ 21 นี้ ที่บ้านกะทิสดนะครับผมกับงานที่ชื่อว่า
A Little Norwegian Wood ครับ ไปนั่งฟังเพลงกันสบายๆ หนาวนะพี่นะ
หนาว
รอบกองไฟด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่กับอีกหลาย ๆ ศิลปินเลยครับ
ใช่ใช่
เป็นงานที่อบอุ่นมากครับ แล้วก็ไปร่วมสนุกกันครับที่
ยังไม่ได้ไปของผมแล้ว
มันมีวงนี่ไงเป็นเพื่อนกันไงเยอะแยะ
ในวันที่ 21 ธันวาคมนะครับ
แซวกัน
2556
ที่มันตรงกับวันเสาร์ด้วยพี่
ตรงกับวันเสาร์ด้วยนะครับครับ
ยังไงพบกันครับผม
ไป
A Little
Norwegian Wood
Wood